สัปปุริสทานสูตร ว่าด้วยการให้ทานของสัตบุรุษ5ประการ 1. การให้ทานด้วยศรัทธา ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้มีรูปสวย น่าเลื่อมใส มีผิวพรรณงาม 2. การให้ทานโดยเคารพ ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีบุตร ภรรยา คนใช้ เป็นผู้ที่เชื่อฟังตั้งใจปฏิบัติตาม 3. การให้ทานโดยกาลอันควร ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีโภคทรัพย์มาก เป็นผู้ที่มีความต้องการเกิดขึ้นตามกาล ย่อมบริบูรณ์ 4. การให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีโภคะมาก มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้นไป 5. การให้ทานโดยไม่กระทบตนและผู้อื่น ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งในโภคทรัพย์ ไม่มีอันตรายมาแต่ไหนๆ ไม่ว่าจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาท